ติอายุวันโน สุขัง มาลายุโนมรโตติโร วันนาโตปฏิมานาโต
เดี๋ยวเดี๋ยวจะกลับมานั่งอยู่
สุ กัสสะตาเมตาเว สุขันโสอริกาจติ
บ่
อายุนันวาพลังวันนังสุขันจะปฏิมานาโต
เตกายโยยาส
สว่างโหติ
ยะทายะตุปปาจเตเต
ยะ ยังติติตนัง
นังลาภังโสติภกายังสุขังพลังเส ริอายุจาวันโนจาโมกังวุติจยสวา ตาจาวาสจายุจาเสวาสิติภวันตุเต ภาวะตุสาพมังคารังระคันโดสาปเดวตา ธรรมบุทธานุภาเวนัสนาโสติภวันตุเต ภาวะตุสาพมังคลังระคันโดสาปเดวตา ธรรมธรรมานุภาเวนัสนาโสติภวันตุเต ภาวะตุสาพมังคลังระคันตุสาปเดวตา ตาปะสังฆานุภาเวนัสนาโสติ ภาวันตุเต
สาธุสาธุ
ชยัมโต โม ทิยาโมเลสกายานังนันทิ นันโน เอวังทวังวิทโยโห หิตยานสุสยมังคะเลอมราชิตมันนังเก มัทวิโมกะเล อภิเส เกสัมปพุทธานัง ทัพพะโตปโมสติสุนาคาตังสุมังคลัง สุ สุขโนสุมโหโตจัสุเยตังบัมมจาริสุปดากินังกายกรรม วาจากรรมังปดากิ ปดากินังมโนกัมมังปณิทิเตปดากินา นานิกัตตว วานันวันตันเต
ไปไม่ได้ไปเฮา
อานาคิเน
รับน้ำมนต์รับน้ำมนต์นะฮะ
ขออนุญาตใช้เสียงนะครับประชาสัมพันธ์นะครับ รถนะครับ ฮอนด้านะครับหมายเลขทะเบียนนะครับกมหนึ่งสามห้าสี่สกลนครครับขออนุญาตขยับรถนิดนึงครับ
อืมไปไหนไอ้น้อยอยากรับน้ำมนต์บ่
แล้วก็
นิมนต์ทางหลังเลยค่ะหน่อยมันมา
รถช่างตั้มไทรี่ครับสี่สี่สองหนึ่งครับรบกวนขยับรถนิดนึงนะครับ
ไปบัดนี้ <laughs>
แล้วก็โตโยต้านะครับหมายเลขทะเบียนนะครับสี่สองสามสี่กทมนะครับ
ผู้ใหญ่เหมาถือขันน้ำมนต์นะคะผู้ใหญ่เหมา
รบกวน มาขยับรถนะครับนิดนึงนะครับเพื่อเปิดทางครับให้รถเข้าไปครับพอดี
คุณ คุณอีกเต้นหนึ่งผู้ใหญ่เหมาทั้งคุณทั้งขวาคุณทั้งคุณ
พอดีรถจอด ลานรถเต็มครับ
ตามไปตามไปสิ
รบกวนด้วยนะครับขอบคุณครับ
นะรับน้ำมนต์ก่อนจ้ารับน้ำมนต์ก่อนจ้า รับน้ำมนต์ก่อนเด้อ นั่งรับน้ำมนต์ก่อนจ้าเอ็มรับน้ำมนต์ก่อนมามาพระอาจารย์มาแล้ว มาเด้อให้เพิ่นเคาะหัวให้จังเศร้าดื้อ เคาะหัวให้เลยว่าสั่นมามาจ้าเอ็มมา มารับน้ำมนต์ด้วยจ้า
ช่าง ขอน้ำร้อนนะครับขอน้ำร้อนมาให้ท่านพระครูนะครับ แล้วก็ นะครับโชเฟอร์รถนะครับ
เออเย็นบ่เย็นบ่น้ำมนต์
มารับของนะครับที่
เย็นชื่นใจ
ที่
อืม
หน้านะครับในพิธีนะครับที่หน้าก็ได้นะครับ
ทางในทางในน้ำบ่พุ่นนะเอ็มมองกล้องให้แม่หน่อย
ที่พระคุณเจ้านะครับกำลังฉันอยู่นะครับ
สู้ๆอะไร ได้รูปจ้าเอ็มยามใดมีคนมาเบิ่งเป็นพันได้กล้องแม่
แล้วก็
<laughs> เอ็มเอ็มหันหลังไปทางโน้น
นะครับเอา
เดี๋ยวแม่จะเอารูปเจ้า โอเค
ใครมีถาดนะครับเอาถาด
เอา พระเอกประจำช่องแม่เพียร
มาช่วยด้วยครับนะครับลุงจิมมี่ใครหลายๆคนนะครับช่างตั้มครับ
โอเค
นะครับเข้าไปช่วยกันข้างในเลยนะครับเข้ามานะครับถ่ายของนะครับ นะครับยูทูบเบอร์นะครับท่าน ท่านใดนะครับที่ที่มาทางนี้นะครับมาช่วยกันทางด้านนะครับทางด้านพระคุณเจ้านิดนึง นะครับมาช่วยกันนะครับ
ขออนุญาตใช้เสียงนะครับ เสร็จจากนะครับ
ไปทางนี้เลยค่ะนิมนต์ค่ะ
ทางสงฆ์นะครับก็
ทางนี้เลยก็ได้ไปเลยค่ะ
จะเป็นพิธีทางนะครับทางพราหมณ์ต่อนะครับนะครับก็
จ้ะ
เดี๋ยวครับ ลุงจิมก็ได้ครับมาเป็นผู้ใหญ่มาช่วยกันนะครับไปถวายทุกทุกทุกรูปเลยนะครับแบ่งให้เท่าๆกันนะครับแต่ละวัดนะครับจะได้ คนขับรถจะได้ไปขึ้นรถ
ท่านนายกหวัดดีค่ะผู้ใหญ่หวัดดีค่ะหวัดดีค่ะทั้งสองสามท่าน
ช่วยกันนะครับช่วยกันนะครับ
เอามองเลอมันบ่บ่แดดแหละ ผู้ใหญ่บ้านสรศรีก็มาบ้านจำปาดงเหนือท่านนายกเทศกุเรือคำก็มานะคะ ช่องหมอเพียรวานรชาแนลจ้า <laughs> บ่ให้คาดสายตา เมื่อคืนนี่ก็มาเต้นหน้าเวทีอยู่ อ่ะเมื่อคืนนี่ย่านวัยรุ่นใส่หมวกกันน็อกพากันลี่อยู่ยูทูบเบอร์ลบ <laughs> แต่ก็บ่มีหยังดอกตำรวจหลาย อ่า อ่ะมาแล้วสวยงามเชียว ค่ะ
ยกได้นะครับแล้วประเคนนะครับเสร็จแล้วก็นะครับให้
อ่ะ
คนขับรถของแต่ละวัดนะครับมารับไป นะครับ
สังวลีสังวลี เอ่อ
โอ้นางรำมาเยอะเลยทีนี้มองไปด้านหลัง
โชเฟอร์โชเฟอร์พระโชเฟอร์ที่มากับพระ
นะครับ
อ่า พระมีทาง บ้านนายง บ้านนายงด้วยตำบลโนนแปลงนะครับ พระอาจารย์ชัย
ที่อนุวัฒน์ครับขอเรียนเชิญตรง กองอำนวยการครับพอดีเจ้าอาวาสวัดบ้านเพียงก็เดินทางมาถึงแล้วครับ
วัดภูสงาม อาจารย์ ยักษ์ซื้อเล่นพระอาจารย์เขียดก็ได้
ไม่ยังได้เลขเลขดีสองเจ็ดบ่พร
วัด บ้านไร่นามูล
สองเจ็ดบ่
หลวงพ่อวัด ศรีสำราญ ท่านพระครู
โอ้จุดทูบอยู่ตรงนี้บ่อ้าว
ยกตำบลที่นั่น
มันไผมันมัน
หลวงตายง
อืม
พระครูปลัดยันยง ที่พักสงฆ์ บ้านจำปาดง
ส่วนเราได้ขายแล้วคันว่าสองเจ็ดว่าสั่น
เหนือ
ให้บ้านนอกนะครับยกไปไว้ที่โต๊ะเลยนะครับ
ไปใส่ป้าไทยบ้าน เอาน้ำไปเสิร์ฟบ่
อันนี้มีพบหลวงตาหลวงตาจากวัด
นนป้ามาแล้ว
จังหวัด ศรีสะเกษ ท่านมา
สวัสดีค่ะ นอนอยู่ใสเมื่อคืนนี้ มองเก้ามองเก้าอ๋อ
ขอขออนุญาตหลวงปู่ หลวงปู่วัดอะไรนะครับวัดหลวงปู่ วัดอัมพวันวรารามนะครับอยู่อำเภอ อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ
พระกันทรลักษ์ อำเภอภูสิงห์
ครับ
ภูสิงห์ เป็นวัดไพรพัฒนา
รถอิสระเลย
ผมเคยเห็นใน
ตัวผมเองยังไม่เคยไปเหมือนกันครับท่าน แต่ว่าทีมยูทูบเบอร์เขาไปกันแล้วนะครับ
หลวงปู่ท่านบอกว่าท่านท่านมาจาก ศรีสะเกษ กันทรลักษ์ น้ำร้อนน้ำร้อน แล้วตาใส่ มักน้ำห่อนอยู่บ่ เออมัก <laughs> น้ำห่อนเด้อ อ่า
สแกนเอาก็ได้
เอ่อผู้ใหญ่บ้านโสรศรีวันนี้ก็ได้ ขันโตกนึกว่าขันโตกลุงพลคือได้หลายแท้เนาะแล้วมาจากบ้านโสรศรีผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ป่านบ่
ครับได้รับการอนุเคราะห์จากผู้ใหญ่ปานนะครับผู้ใหญ่วานิช นะครับเนตรกันหาเขาบอกว่าเป็นลูกหลาน
แม่เขา
ครอบแม่เป็นคนจำปาดง
แม่เขาน้องสาวผม
โอ้นะครับไม่น่าถามเลยนะครับ
อ่า
เลย
แม่รองแม่
ขออนุญาตใช้เสียงนะครับประชาสัมพันธ์นะครับยูทูบเบอร์ผู้ชายนะครับขอเรียนเชิญทางพระพรหมนะครับ เสร็จทางทางทางสงฆ์แล้วขอเรียนเชิญทางพระพรหมนะครับ เสร็จจากพระพรหมนะครับก็เป็นการรำนะครับขอเรียนเชิญยูทูบเบอร์ทุกผู้ชายนะครับ ขอแรงครับร่วมมือด้วยกันนะครับวันนี้ขอหนึ่งวันนะครับเนาะ
พระครูเนตรสองโมงครึ่งเออได้สันวัน